ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านอยู่กับผมเลโก้เหล่ท่ออีกเช่นเคย ก็คลิปนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft แล้วก็ reboot ซีรีส์เก่ากันนะ ก็จะเริ่มต้นซีรีส์ใหม่โดยในซีรีส์นี้เราจะใช้ template นี้ในการเอาชีวิตรอดในวันนี้ และเป้าหมายของเราก็คือการไปจบไอ้กิ้งกือ มังกร มังกร มันคือมังกร และก็ห้ามใช้โหมดครีเอทีฟด้วยถ้าไม่จำเป็นนะ ก็งั้นไปเริ่มกันเลย
ก็ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อย และนี่คือโลกใหม่ครับที่เราจะเริ่มเล่นและไปจบไอ้กิ้งกือกัน ก็ อุ้ยก็ โอเคงั้นก็เราก็ไปตามหาหมู่บ้านตามปก template กันเลยนะ ก็น่าอยู่ฝั่งนู้นอ่ะไป เออเฮ้ย ไม่แล้ว โอเค ข้ามน้ำไป โอเคมาถึงฝั่งแล้วและนั่นไงหมู่บ้าน โอเค ใน template นี้มันจะมี2หมู่บ้าน แต่เราจะปักหลักอยู่หมู่บ้านนี้แล้วกัน เพราะมันมีพื้นที่เรา สร้างบ้าน แบบพื้นที่โล่งเยอะ โอเค แล้วก็ปลูกบ้านนี้ บ้านนี้นะฮะ คือ ไอ้ที่เอาชั้นหนังสือชั้นดีเลย โอเค แล้วก็มีบล็อกอาชีพอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราค่อยเอานะ บ้านนี้ก็ไม่มีอะไรมาก โอเค เรา ย้าย เราจะเน้นหาของไปก่อน โอเค เรามาดูบ้าน อ๋อ ไม่ใช่ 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 โอเค บ้านนี้ฮะ โอเค เอาเตียงนอนเข้าไป เตียงสีเหลืองนะฮะ เตียงประจำตัวผม ไปกันต่อ อ่ะ นี่ก็ไม่มีอะไร บ้านหลังนี้ บ้านปกติมันน่าจะไม่มีอะไรนอกเหนือจากเตียง โอเค ไปตรงนี้ ไม่มีอะไร อันนี้คอกวัว ต่อเราเจอบ้านนี่ โอเค เราเจอไอ้บ้านช่างตีเหล็กอะ ไปกันต่อ แล้วก็อันตรงนู้นก็เป็นไอ้บล็อกอาชีพสำคัญในอนาคตมาก อี โอ้ยังนี้มี obsidian แล้วก็เหล็ก แล้วก็หอก3อัน โอ้โห โอเค เก็บ อย่างน้อยเราก็ได้ กางเกงเหล็กกับไอ้ pickaxe เหล็กมา แล้วก็หอกไม่เอามาทำอ่ะ คือหอกอันเดียวก็พอแล้วฮะ แต่เราได้มา3อัน โอเค ก็ทำการ ขโมย อุ้ย อุ้ยสวัสดีแมว โอเค แล้วก็เอาบล็อกชิป I'm sorry ค่อยมาเอาแล้วกัน แล้วก็เราขึ้นไปกันต่อ มันจะมีอีกอันนึงในหมู่บ้านนี้ที่ผมจำได้ อ้อฝั่งนู้น เนี่ยสวัสดีแกะ แล้วก็ลงไป มากันต่อ โอเค มาเอาไอ้เตาหลอมไป โอเค ตรงนี้ไม่มีชาวบ้านแล้วก็เอาบล็อกอาชีพไปเลย เปิด ปิดประตู เรามาลุ้นกันนะในกล่องนี้มีอะไร อุ้ยเพชร3มัน ก็โอเค แล้วก็เท้าก็เอามาก่อน ส่วนเกาะม้าเราอย่าพึ่งแล้วกันเรายังไม่มีม้าเพราะนั้นเก็บไป โอเคเราก็ใส่เกาะ เราได้เกาะมาเกือบเต็มเลยนะ แล้วเราก็เช็คกันก่อนนะฮะว่า ผมไม่ได้โกง ก็คือถ้าสมมุติเราเปิดโหมด Creative ไปแล้วเนี่ย มันตรงนี้ไอ้ Personal Game Mode เนี่ยมันจะเปิดแต่เรายังไม่ได้เปิดเพราะฉะนั้นผมยังไม่ได้เปิด Creative แล้วก็แบบคุยรีวิวเกม ตรงนี้มันก็จะมีปุ่มปรับเปลี่ยนไอ้วันเวลา โดยเราต้องเปิดปิดไอ้ Survival โหมด Survival กับ Creative ก่อน มันถึงจะขึ้นแต่มันไม่ขึ้นแสดงว่าผมไม่ได้โกงนะครับ ก็เราพิสูจน์หลักฐานกันแล้วก็อุ๊ยแหลกชิบ โอเคเราก็ไปฆ่าคนเลยมันดีกว่า แต่ก่อนแรกนะครับเราต้องขโมยทรัพยากรบ้านเขาก่อน โอเค อุ้ยยังทันยังทันยังทัน อุ้ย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 เอามันฝรั่งมา มันเข้าวิลเลจเจอร์หมดเลยไม่แหละ อุ้ยแหลกชิบ โอเค เราจะมาเอาจำนวนข้าวบริเวณตรงนี้นะแล้วเราก็เริ่มหิวแล้วไม่น่าวิ่งเลย และแหลกจัดเลยนะฮะ ปิดก่อน ก็โอเคขุดไป ผมรู้สึกว่าก่อนมันจะอัปเดตไอมีหอกเข้ามาเนี่ยผมใช้มือขุดไอ บล็อกฟางมันนานกว่านี้นะแต่ช่วงนี้มันเร็วแปลกๆโอเค ก็บริเวณหมู่บ้านเหล่านี้เราก็ตรวจอะไรหาของอะไรครบแล้วเดี๋ยวเราฆ่าคนเลมกันอีกทีแต่ เรามา หาบ้านที่มันมีไอ้ crafting table นะ บ้านนี้ไม่มี โอ้ยเหล็ก จะบังครับ เฮ้ยเทหน่อยแล้วกัน โอเค เย็บหน่อยเย็บหน่อย ขุดเลย เราค่อยขุดแล้วกัน เดี๋ยวเรากินอาหาร ครับเดี๋ยวจะตาย โอเคหา crafting table ก่อน บ้านนี้มีไหม อุ้ยบ้านนี้ก็ แหล่งหาไอชั้นหนังสือดีนะ โอเค ตรงนี้ไม่มี เราไปตรงนู้นดีกว่า มันอาจจะมีเป็นไปมันอาจจะมีเป็นไปได้ว่ามันมี เอ้ยเอ้ย ขึ้นไป หลังนู้นดูทรงไม่มีแน่นอน อุ้ยอุ้ย เราได้ที่ปรุงยาเราค่อยเอานะ ช่วงต้นเกมเรามันยังไม่จำเป็น เอ้ยเอ้ย ตรงนี้ก็น่าจะมีที่ปรุงยา ตรงนี้มา เอ้ยเอ้ย ลงมา แล้วมีฟาร์มไม่มีหมูสักตัว โอเค อุ้ยแหละ เปิดประตูอีกที ไม่มี เปิดอีกที โอ้ ไม่มี หมู่บ้าน โอ้ย Enderman ไม่มี ไม่แล้วเราตัดไม้เอาก็ได้ อยู่ๆเปิดมาที่อีกบ้านหนึ่งมีตายเลย ไม้มา2อันพอ เอ้ยเอ้ย แล้วก็เอ้ย เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่ ตกใจหมด โอเค แล้วก็ แปรรูปนะฮะ ไอ้ข้าวเนี่ย แปรรูปมาเป็นข้าว เออเชื่อ โอเค แล้วทีนี้เราก็แปรรูปนะ แปรรูปที่มาเป็น ขนมปัง อันนี้เราเอามากินนะฮะ ก่อน รอก่อนนะฮะ เรายังไม่สามารถ เทรดกับชาวบ้านได้ เรายังไม่ต้องการชาวบ้านตอนนี้ และเรามีเพชร3ก้อน เพราะงั้นเราจะ ทำอะไรดีอะ ไม่รู้อะ เอา pickaxe เพชรหน่อย จะเก็บไว้ แล้วก็เราเอาดาบเหล็กมา เราจะไม่ฆ่าโกเลมแล้วกันที่นี่ เราจะถือว่าการฆ่าโกเลมมันผิดกฎหมายกันในนี้ มันเกี่ยวกันอะ โอ้ย เราจะทำขวานนะฮะ ขวานเหล็ก โอเค ขุดไม้ ไม่ใช่ขุดไม้ โอเค ไปกันต่อ เดี๋ยวเราจะลองไปอีกหมู่บ้านหนึ่งดูตรงฝั่งนู้นใน template นี้ หมู่บ้านนั้นมันคือหมู่บ้านตรงปก template เราจะไปเอาพวกของอะไรแบบนี้ ไอ้ผักอะไรแบบนี้ ฟาร์ม เพราะในนี้มีแค่มันฝรั่ง ส่วน พวกข้าวเราหาเองได้ เราเก็บ sugar cane มา ว่าไปกันต่อ อยากค่อยว่าแล้วกัน เรายังไม่ไปก่อน ขึ้นมา อุ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ อะไรวะ เมื่อกี้กูได้ achievement เหรอ โอเค ไปกันต่อ เราจะยืมอะไรของชาวบ้านดี เรายืมประตูเขาแล้วกันเนาะ ไม่มีใครว่า ใช่ไหม ใช่ เราได้ประตูแล้ว <coughs> แล้วก็ใช่ไอ้บ้านที่มันมีไอ้เตาเผาแบบรวดเร็วมันอยู่ไหนนะ โอ้หลังนู้นหลังนู้น หลังนี้หลังนี้หลังนี้ไม่ใช่หลังนู้น นี่ไง เจอแล้ว เอามา จัง เป็นทั้งบล็อกอาชีพเป็นทั้งบล็อกที่ใช้งานได้ด้วย ถือว่าดีเลย แต่เราต้องการอีกอันนะฮะเอาไปไว้สำหรับบล็อกอาชีพแต่เราค่อยหาแล้วกันเพราะมันจะมืดแล้ว โอเค เราจะนอนกันนะ ขอฟรี โอเค ทุบไปกันต่อ แม่งโคตรแหลกเลย เช็คแป๊บ เช็คโอเค โอ้โห ไอ้เขียวไอ้เขียวโอ้โห ไอ้เขียวไอ้ เหี้ยเขียว โอ้โหมีคนโทรมาเมื่อกี้นะฮะกลับมา เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้อุ้ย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 เตียงนอนแล้วก็หายมา นอนต่อ จำได้เมื่อกี้ยังเช้าอยู่เลยวะ อุ้ยซอมบี้ขี่ม้า น่ากลัวจัด โอเคไปกันต่อ โอ้โห อะไรนั่นหมู โอ้หมู ว่าอะไร โอ้ยโห แหลกเลย เอ้ย เราวางเตียงไว้ตรงไหนวะ เตียงแม่งหาย แม่ละแม่ละโอ้ยแหลกแหลก เนี่ยเดินทางกันต่อ เดินทางหาเตียง เตียงแม่งอยู่ไหนวะ ช่างมันเราหาเตียงใหม่เถอะ เตียงนี้ก็ได้ ไปกันต่อ แม่งแหลกชิบ เดินทางไปกันต่อ เราจะไปหาทำเลสร้างบ้านนะฮะ อุ้ยเดินดิ ผมว่านะบริเวณสร้างบ้านของเราจะเป็นตรงนี้แล้วกัน บริเวณนี้เพราะทำเลมันเรียบ โอเคก่อนอื่นเราก็ต้องเก็บ sugar cane ก่อน และ ใช่ rune portal ไหมเราไปเช็คกันดีกว่า แล้วก็ เก็บฟักทอง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 โอเคเอามาแค่นี้ก่อนไอ้ที่เหลือเอาให้มันเติบโตตามธรรมชาติ มีกล่องอยู่ตรงนี้ มีโอ เคไอ้พวกนี้เราก็เก็บไว้ เอาแอปเปิลทองมา โอเค โอเคเราก็ ไม้ในต้นไม้ตรงนั้นเรายังไม่ตัดก่อนแล้วกันตรงนี้ด้วย ตัดดีกว่า เออว่ะเราก็เอาไปทำบ้าน โอเค เราแค่สร้างบ้านให้ได้ก็พอกับ EP นี้ เอ้ยโอ้โหยุ อะไรวะแป๊บเช็คกันแบบอัดไหม โอเคอัดอยู่นะฮะ ไม่อัดชิปฮะ เอ้ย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  โอเคบริเวณบ้านของเรา เดี๋ยวโอ้โหตกใจไหม เดี๋ยวเราจะ ไปเอาหินหน่อยเราจะทำ เอาโครงสร้างบ้านปกติก่อน เราจะเอาตรงนี้ ตรงนี้คือมุมบ้าน และตรงนี้ติ๊ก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  นี่ ตรงเป๊ะโอเค ตรงนี้เราก็จะต่อไปต่อไปต่อ ตรงนี้ แล้วเราจะ ตึกตึกตึกแหลกว่ะ ตรงนี้ เช็คซิมันตรงกันไหม ตรงนี้มันก็ตรงกันโอเค แล้วเราก็ ต่อไป อุ้ยอุ้ย ดีเจ้าไก่ ต่อมา เราต้องทำแบบนี้ ดึงไป เอามันไปแล้ว แล้วก็ โอ้ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคตรงนี้ เราหาจุดกึ่งกลาง จุดกึ่งกลางของบ้าน ก็ตัวสองหนึ่งแบบนี้1 2 4 5 2 3 4 7 4ก่อน มันมี2 3 4 5 6 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9มี9 9ก็ต้องข้างละ8 1 2 3 4 โอเคครบแล้วก็เอามาวางไว้ แล้วก็ ตั้งไว้ เฮ้ยบ้านเสร็จแล้วยัง โอเคแล้วก็จะ ตั้งพวกเตาเผาอะไรพวกนี้ไว้ โอเค ค่อยไปคิดกัน นี่ เซฟไปโอเค ตัดไม้กันต่อ จ้า อาสลาลาลายอดอด เฮ้ย โอเค ไปเราก็จะ บริเวณนี้มันอาจจะน่าเบื่อมากเราก็จะข้ามเลยกัน โอเคฮะนี่คือวิธีหาหินของเรา
แล้วก็เปลี่ยนกางเกงเป็นกางเกงยีน
โอเค แป๊บ ก็ช่วงนี้ผมก็จะใช้เสียงพากย์ผมทับแล้วกันนะเพราะ ผมลืมเปิดไมค์ตอนอัด ก็นี่นะฮะก็จะคือบ้านของผมหลังจากผมทำเสร็จไปสักประมาณ20นาทีได้ก็ผมก็จะ คราฟกล่องนะแต่ อะไรวะทำไม้ก่อนทำไม้ไอ้เหี้ยกูพากไม่ทันว่ะ อ๋อฮะทำไม้ ทำไม้ ทำไม้ต่อ โอเคฮะ หลังจากนั้น ผมก็จะทำกล่อง 15 อันเอาไปใช้ทำอะไรวะ โอเคผมก็จะทำกล่องนะฮะแล้วก็เราจะทำกล่องเก็บของกันก็เราจะทำไป2กล่องทำไปเรื่อยๆนะฮะจะแยกหมวดหมู่กันว่าจะทำกล่องไหนบ้าง กล่องนี้ก็จะมีพวกบล็อกต่างๆกล่องนี้ก็จะเป็น ไม้อาวุธไม้สติ๊กอาวุธพวกอะไรอาวุธอะไรพวกนี้ และก็อันต่อมาก็จะเป็นพวกผักพืชนะ ก็ผมจะใส่ sugar cane ผมไปตัดมาเมล็ดข้าวฟักทองแตงโมแล้วก็ ไอแตงโมทองนะ แล้วก็กล่องต่อไป อีกกล่องหนึ่ง กล่องต่อไปผมจะใส่เป็นพวกแร่ก็ใส่แร่เหล็กไปก่อนส่วนตัวนี้ก็จะเป็นของเล็กๆที่แบบมันไม่มีประโยชน์อะไรมากส่วนอีก6อันผมจะเก็บไว้อนาคตอีกทีนะ ก็ใส่ไว้ในนั้นแหละโอเคก็ไปดูด้านนอกบ้านกันดีกว่าฮะ นี่ก็ผมไม่ได้โกงนะฮะ ตอนนี้มันไม่มีปุ่มให้เลือกวัน งั้นเราก็มาต่อเติมบ้านกันต่อ และนี่คือบ้านของผมตอนเสร็จแล้วก็มันยังดูมืดๆอยู่ แต่ก็เราไปหาไฟกันต่อ และนี่คือบ้านของผมหลังจากติดไฟก็นี่คือด้านในอะเนาะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ ก็ด้านนอกไปดูกัน ด้านนอกก็จะติดไฟด้านหน้า เรายังไม่ติดทั่วบ้านตอนนี้ท็อตเรายังไม่เยอะ ก็เราลืมไปนะว่าเราสามารถทำโล่ได้แล้วก็ทำเลย ก็ใส่โล่นะ และทีนี้ก็มาทำหมวกเหล็กกันต่อ ตอนนี้ผมก็ทำฟาร์ม sugar cane อยู่ ก็นี่คือบ้านของผมหลังจากผมทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็บ้านก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ก็ไปดูข้างนี้กันต่อ ก็กินอาหารแบบ โอเค กินกินยับยับยับโอเค เดินไปเดินไป หลังบ้านก็จะเป็นแบบนี้นะ โอ้โห ซอมบี้อย่างเยอะเลย โอ้เราหนีก่อนหนีก่อน อ๋อ ตรงนู้นก็จะเป็นฟาร์มของผมครับฟาร์มผม ตรงนี้ก็ฟาร์ม sugar cane นี่ฟาร์ม sugar cane แล้วก็เข้าไปในบ้าน อ๋อ ผมไอทรัพยากรไม่พอทำหมวกเหล็กไม่ได้นะ ก็จะจบคลิปแล้วแต่นอนไม่ได้ โอเค ต้องฆ่ามอนก่อน ก็ผมฆ่ามอนหมดแล้ว แต่ไออยู่ๆภาพมันก็ตัดตอนอัดก็ไม่เป็นไรหรอก ก็วันนี้นะฮะ ใน part นี้เราเอาชีวิตรอดไป 6 วัน โดยการสร้างบ้านและสร้างฟาร์ม part หน้าเราจะทำอะไร เราจะลงเหมืองไหม หรือมาต่อเติมฟาร์มกันต่อ ก็รอติดตามชมในภายภาคหน้า เจอกันครับ สวัสดีปีใหม่